ปะค่ะ เราไปกินสตรอเบอรี่กันนะคะ อันนี้รสดีนะคะ ข่อยบ่ใส่พริกค่ะทุกคน ข่อยกินกับรสดี ข่อยแบ่งไว้ให้พ่อใหญ่ฝรั่งครึ่งหนึ่งนะคะ ข่อยจะ อ่า กินอันที่มันเหิมๆนะคะ เพราะว่าข่อยเอาจ้ำรสดี อันที่มันสุกๆแล้วข่อยก็สิไว้ให้พ่อใหญ่ฝรั่ง มันสุกบ่ทันได้เต็มที่มันก็จะเปรี้ยวนะคะทุกคน สตรอเบอรี่เป็นผลไม้อยู่ในตระกูลเบอร์รี่นะคะทุกคน มีวิตามินหลายเพราะว่ามันมีในหลายนะคะ แล้วก็สีสด เปรี้ยวค่ะทุกคน เปรี้ยวหวานค่ะ มาค่ะทุกคน มากินสตรอเบอรี่น้ำมาดามบ้านนอกนะคะ ปลูกเองกินสดๆในสวนนะคะทุกคน อ่า มี เอฟ ซี น่ะอยากให้มาดามบ้านนอกเว้าภาษากลางนะคะ มาดามบ้านนอกนะสิพยายาม อ่า เว้าภาษาอีสานผสมกับภาษากลางนะคะ <laughs> บางครั้งนะคะทุกคน มื้อนี้ อ่า มาดามบ้านนอกนะสิมา อ่า เว้าเรื่อง มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ มาเขียนคอมเมนต์ว่า ฝรั่ง มีฝรั่งทุกข์อยู่ติว่าซั่นค่ะทุกคน เพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะเกิดมาว่าซั่นค่ะ เพิ่นน่ะเข้ามาเบิ่งคลิปของข้อยที่ข้อยเว้าว่า ข้อยได้ผัวฝรั่งขี้นก ข้อยได้ผัวฝรั่งจนๆน่ะค่ะ เกิดมาหองก็ได้ยินนี่ล่ะว่าซั่นค่ะทุกคน จักข้อยสิตอบว่าจั่งใดนะค่ะ ข้อยก็เลยบ่ตอบ ข้อยก็เลยกดหัวใจให้เพิ่นซื่อๆนะคะทุกคน อ่า ทุกคนมีความคิดเห็นจั่งใดคะ ฝรั่งก็คือคนคือกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาน่ะ อ่า เป็นคนหุ่นสูงผิวขาวซื่อๆก็เลยเอิ้นว่าฝรั่งนะคะทุกคน คนไทยน่ะก็จะเป็นคนร่างน้อยแล้วก็ อ่า ผิวพรรณสองสี ความแตกต่างก็แค่นี้นะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นมนุษย์เป็นคนคือกัน ก็มีรวยมีจนมีทุกข์มียากคือคนไทยนี่ล่ะค่ะ ข้อยก็บ่มีคำตอบนะคะ <laughs> แต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี น่ะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าฝรั่ง อ่า ทุกข์ก็มีติในโลกนี้ <laughs> อ่า ทุกคนน่ะ เคยเห็นบ่คะ เคยได้ฟังข่าวหรือเปล่าว่า ส่วนมากฝรั่งน่ะจะเป็นคนไร้บ้านหลายนะคะ อยู่ใน อ่า ยุโรปหรืออยู่ในทวีป อ่า อเมริกา คนไร้บ้านน่ะเยอะมากนะคะทุกคน ถึงแม้ว่ารัฐบาลเขาน่ะจะเลี้ยงดู มีสวัสดิการดี แต่ว่าบางครั้งน่ะ อ่า ชีวิตของเขาอาจจะตกอับนะคะ ก็คือคนไทยนี่ล่ะค่ะ ในความคิดของข้อย ข้อยว่าฝรั่งกับคนเอเชีย คนไทยนี่ก็คือกันนั่นล่ะค่ะ คนที่เขาน่ะเกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อม มีธุรกิจ พ่อแม่เขาน่ะมีทรัพย์สมบัติไว้ให้หลาย แล้วก็ อ่า เป็นนักธุรกิจ อันนี้เขาก็สิได้มรดกที่พ่อแม่หาไว้ให้ แล้วก็เฮ็ดงาน อ่า สืบทอดมรดกของพ่อแม่จั่งซี้น่ะค่ะ แล้วสำหรับคนที่ อ่า บ่มีหยัง พ่อแม่เป็นคนธรรมดา ก็บ่มีธุรกิจให้ลูกดูแล ก็ต้อง อ่า หากินด้วยลำแข้งเจ้าของ หากินหาใช้ก็สิคือคนไทยนั่นล่ะค่ะทุกคน ในกรณีของพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ เลาน่ะเกิดอยู่ในครอบครัวที่ทุกข์ยากค่ะ ตั้งแต่เลาน่ะอยู่ อ่า ในเมืองสตอกโฮล์มเลยน่ะค่ะทุกคน พ่อแม่เลาน่ะก็แยกทางกันแต่น้อยน้อย แล้วแม่เลาน่ะก็ อ่า มาเอาผัวใหม่ เลาน่ะก็เลยดิ้นรนตั้งแต่อายุสิบสามปีน่ะค่ะ ต้องทำงานหาเงินใช้ ใช้เองตั้งแต่อายุสิบสามปีน่ะค่ะทุกคน แล้วเลาก็บ่ได้เรียนหนังสือสูงนะคะ คันแม่นบ้านเราก็คงจะจบ ป. สี่ นี่ล่ะค่ะ แล้วพอเลาน่ะ มีครอบครัว เลาก็เลยพาครอบครัวน่ะย้ายออกจากเมืองหลวง อ่า มาอยู่บ้านนอกน่ะค่ะทุกคน เพื่อที่สิมา อ่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ มาอยู่ในป่านี่ล่ะค่ะ แต่กี้เลาก็เลี้ยง เลี้ยงงัว เลี้ยง อ่า ม้า เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ คือบ้านเราสมัยก่อนล่ะค่ะทุกคน งานที่เลาทำตอนนั้นก็คือ อ่า ตัดไม้นี่ล่ะค่ะ รับจ้างตัดไม้ มีคนมาจ้างเลาก็ไปตัดรับจ้างน่ะค่ะ คันแม่นบ้านเราก็สิ อ่า รับจ้างเลื่อยไม้ เลื่อยไม้ขายอิหยังประมาณนี้นะคะ แต่อยู่ประเทศสวีเดนเขาจะตัดไม้ส่งออกต่างประเทศนะคะ ชีวิตเลาน่ะก็เป็นคนจนสู้ชีวิตหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียล่ะค่ะทุกคน บัดนี้พอช่วงอายุห้าสิบปีเลาก็เลยมาป่วยน่ะค่ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดงาน พอบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเลาก็ได้กินเงินอ่าคนป่วย พอได้อ่าใช้สืบมื้อไปซื่อๆน่ะค่ะ เลาบ่ได้ทำงานอยู่หลายปีนะคะ เพราะว่าเลาย่างบ่ได้ตอนนั้นเลาต้องนั่งรถเข็นน่ะค่ะ ก็บ่รู้ว่าสิตอบจั่งใดนะค่ะว่าคำถามที่ว่าฝรั่งทุกข์มีอยู่ติ เกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นฝรั่งทุกข์ว่าซั้นค่ะ ฝรั่งทุกข์ก็คือคนไทยทุกข์นั่นล่ะค่ะทุกคน ข้อยก็บ่รู้ว่าสิอธิบายว่าจั่งใดนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดพอสิอธิบายให้กระจ่างก็ขออธิบายเขียนคอมเมนต์อธิบายแทนมาดามบ้านนอกแหน่เด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้เป็นสีครึ้มๆแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน คือฝนสิตกนี่ล่ะ คันแม่นฝนตกคือสิดีใจหลาย <laughs> เพราะว่าสิบ่ได้หดผักหิ้วน้ำ แขนเป็นมัดเป็นมัดแล้วเด้อค่ะทุกคน มื้อแลงพ่อใหญ่ฝรั่งเลาว่าเลาสิย่างอ่าหมูน่ะค่ะ สิเตรียมผักสลัดไว้ให้เลาก่อนค่ะทุกคน
Is twelve, nine is twelve. Not uh, the other shit. It smell good.
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ พ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะทุกคนมื้อนี้นะอ่าข่อยกับพ่อใหญ่ย่างบาร์บีคิวนะคะบาร์บีคิวหมูละค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
Sawadee krap.
มาค่ะทุกคนมากินย่างบาร์บีคิวนำพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะมื้อนี้น่ะอากาศทรงเป็นสีครึ้มๆนะคะอ่ามีฝนลงเม็ดอ่าเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนถ้าเบิ่งว่าอ่าฝนสิตกมาใส่ผักข่อยหรือเปล่า มาค่ะ
Det var nice väder now.
อ๋อ
Jättefint väder.
อ๋อ Inte så varm.
<clears throat> Nej, ingen vind.
พ่อใหญ่ฝรั่งดังโมเรามาแต่ที่ทำงานนะคะ ค่ะมื้อนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ขอให้คุณพระคุณเจ้ารักษา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Bye bye.